สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ประชารัฐธรรมนัส เราไม่ได้คุยเรื่องพลังประชารัฐกันเลย นับแต่ธรรมนัสนฤมลหลุดเก้าอี้พรรคพลังประชารัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วันนี้ ก็จักหน่อย ลุงป้อมนัดประชุมสสที่ห้องทำงานพรรคพลังประชารัฐที่อาคารรัฐสภาตอนเช้าวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการพรรคนางนฤมลเหรัญญิกพรรคควรอย่างยิ่งต้องร่วมประชุม ดังนั้นขยื่นของหัวหน้าพรรค กับขยื่นของเลขาวันนี้จึงถือเป็นขยื่นบอกทิศทางธรรมนัสกับพลังประชารัฐ ประเด็นที่เขย่ากัน สามปอแตกยับ ปอป้อมงอนปอประยุทธ์ปอป้อมจะไม่ไปต่อ ปอประยุทธ์จะมาเป็นหัวหน้าแทน ธรรมนัสไปใครจะมาเป็นเลขา จะปรับครม.หรือไม่และ อะไรอะไรอีกหลายอย่าง เป็นความอยากรู้ของผู้คนที่เร็วกว่าแสงจริงๆ คำตอบเหล่านี้มันเหมือนดอกไม้ตูมเห็นอยู่ว่าบานแน่แต่มีใครเคยเห็นดอกไม้ ขณะสยายกลีบบานบ้าง เรื่องพลังประชารัฐเรื่องสามปอเรื่องความเป็นรัฐบาลรวมทั้งเรื่องอนาคตทางการเมืองของนายกของธรรมนัสมันประมาณนั้น การจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับความพร้อมขององค์ประกอบที่เรียกว่าเหตุปัจจัยในแต่ละขั้นตอน ทึกทักล่วงหน้าไปก็จะสุกๆดิบๆดังนั้นถ้าอยากรู้ผลการดับอหังการธรรมนัสจริงๆไม่ต้องถามใครคำตอบมันอยู่ในตัวเองอย่างที่บอกนั่นแหละ อยากรู้ปลายคือผล ก็ต้องสาวไปที่ต้นคือตัวเหตุ เหตุคือ รัฐสภารัฐบาลวันนี้ ถือกำเนิดมาจากกติกาเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเป็นหลักใหญ่ บัตรเลือกตั้งใบเดียวทำให้เกิดเกณฑ์สสพึงมีพึงได้และเกิดกติกาทุกคะแนนไม่ตกน้ำตามมา ทุกคะแนนนำไปสะสมเพื่อแลกเก้าอี้สสปัดเศษได้ตามสัดส่วนตามเกณฑ์ทุกพรรค มีเก้าอี้ปัดเศษให้แลกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอี้ นั่นทำให้พรรคเล็กพรรคน้อยเกิดเป็นร้อยเป็นพันในการเลือกตั้งระบบบัตรใบเดียว เพราะไม่ต้องคำนึงว่าสอบได้สอบตกเอาคะแนนรวมทั้งประเทศแค่พรรคละ สามถึงสี่ หมื่นก็ได้เป็นสสปัดเศษแล้วหนึ่งคนแน่ๆ พรรคใหญ่บางพรรค กระยิมพยองพรรคตัวเองจะได้สสเขตเต็มเพดาน ก็หาทางไปกวาดเก้าอี้สสปัดเศษ โดยแตกพรรคไปหลายๆพรรค คือใช้พรรคเล็กกลางโพงพาง กวาดคะแนนรวมไปแลกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอี้สสปัดเศษ เอารวมกันเป็นเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล อย่างระบอบทักษิณแตกไปเป็นสิบสิบพรรคสสปาร์ตี้ลิสต์จะไหลเข้าโพงพางเห็นเห็น แต่ด้วยละโมบและบังอาจเหิมเกริมที่เห็นอยู่ในอวย ฟ้าดินไม่อำนวยอวยหกก่อนเลือกตั้งกลายเป็นหมูหกเข้าปากเหี้ยอย่างที่เห็น พลังประชารัฐจากร้อยพ่อพันแม่มารวมเป็นพรรคใหญ่เกิดใหม่รองรับพลเอกประยุทธ์ จากรัฐบาลคสช.เข้าระบบรัฐบาลเลือกตั้ง วางตัวไว้ในฐานะผู้รับเชิญเป็นนายกในบัญชีเลือกตั้งพรรค มากกว่าครึ่งเป็นอดีตสสระบอบทักษิณมารวมเป็นพลังประชารัฐรวมทั้งร้อยเอกธรรมนัสด้วย พลังประชารัฐพรรคเกิดใหม่ขายพลเอกประยุทธ์ เพื่อไทยพรรคเก่าขายของเก่าทักษิณยิ่งลักษณ์ ผลเลือกตั้งก็ตามคาดพลเอกประยุทธ์ของใหม่มาแรงทำให้พลังประชารัฐได้คะแนนรวมมากกว่าก็จริงแต่ได้สสเขตน้อยกว่า ด้วยระบบพึงมีพึงได้ตามเกณฑ์คะแนนเพื่อไทยมีสสครบตามเกณฑ์แล้วจึงไม่ได้รับจัดสรรปันส่วนสสปาร์ตี้ลิสต์เลย นี่เป็นจุดหักเหเพื่อไทยจากที่ต้องได้เป็นรัฐบาลเห็นเห็นกลับต้องเป็นฝ่ายค้านแบบแสนแค้นด้วยสองเหตุคือบัตรใบเดียวระบบทำและแตกพรรคตัวเองทำกลายเป็นแตกคะแนนตัวเองเป็นหัวแหลกตัวแตกรวมกันแล้วแพ้เขา ธรรมนัสตอนนั้นเหมือนยักษ์ในขวดที่ออกฤทธิ์ออกเดชโด่งดังไม่ใช่เพราะพรรคพลังประชารัฐ เพราะเพื่อไทยนั่นแหละ ตอนอยู่เพื่อไทยธรรมนัสเป็นยักษ์ฝ่ายดีแต่พอไปอยู่พลังประชารัฐเพื่อไทยหาว่าเป็นยักษ์ชั่วร้าย อภิปรายไม่ไว้วางใจธรรมนัสว่าเคยติดคุกที่ออสเตรเลียข้อหาค้ายาเสพติด แบบนี้ไม่ใช่หักทางการเมือง แต่เป็นการฆ่าประจานศพกลางเมือง ธรรมนัสนั้นในอีกปางหนึ่งทุกคนรู้ดีคือปางนักเลง ที่เพื่อไทยธรรมนัสในทางการเมืองมองว่ายี่เกการเมืองอย่างที่เห็น เพื่อไทยชวนธรรมนัสกลับคืนพรรคกลับไม่กลับผมไม่รู้มีแต่ทักษิณกับธรรมนัสเท่านั้นที่รู้ แต่ในทางนักเลงถ้าถึงขั้นนี้เขาจะกลั่นเลือดแค้นทดฝากไว้ที่หัวใจหยดหนึ่งว่า ถ้าทำกูไม่ตายมึงตาย นี่พูดถึงเหตุจากบัตรใบเดียว แต่ตอนนี้ค้านรัฐบาลผลประโยชน์ลงตัว แก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตรสองใบเรียบร้อยและไม่น่าพลิกล็อก บัตรสองใบคือเหตุใหม่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะวินิจฉัยหาผลในอนาคตจากเหตุปลดธรรมนัส ที่สถานถึงสัมพันธ์สามปอและสถานะพรรคพลังประชารัฐ บัตรใบเดียวทำให้เกิดระบบแตกพรรคเกิดพรรคใหม่ในรัฐสภามากมายซึ่งทั้งดีทั้งร้ายเป็นประวัติศาสตร์คนการเมืองบัดซบ ชาวบ้านเริ่มไม่แน่ใจว่าประชาธิปไตยระบบเลือกตั้งเป็นอาริยะหรืออาณารยะรุ่นใหม่ไวแสงทุกอย่างตามใจกูไม่มีกรอบคุณธรรมสำนึกกำกับ แต่บัตรสองใบต่อจากนี้จะทำให้เกิดระบบรวมพรรคคือจากแตกพรรคเอาคะแนนไปขึ้นสสปัดเศษจะต้องรวมกันทั้งพรรคเล็กพรรคน้อยก็อาจยุบรวมเป็นพรรคเดียวกันไม่อย่างนั้นสูญพันธุ์ เพราะพรรคเล็กในระบบบัตรสองใบและการเลือกตั้งจะให้ได้ สามแสนห้าหมื่น คะแนนขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์ได้ปาร์ตี้ลิสต์สักคนซึ่งมันยากมาก พรรคใหญ่จะดูดไปหมดทั้งสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์ทั้งคะแนนนิยมตัวสสตัวปาร์ตี้ลิสต์ตัวพรรคโดยเฉพาะตัวคนที่เสนอเป็นนายกของพรรค ตามรูปการพรรคพลังประชารัฐกับเพื่อไทยจะเป็นสองพรรคใหญ่ช่วงชิงกันเป็นขั้วจัดตั้งรัฐบาลในครั้งต่อไป เมื่อดูเงื่อนไขอันเป็นเหตุแล้วเราก็พอมองได้ว่าสามปอแตกไม่แตกสสพลังประชารัฐจะแยกย้ายหรือหลอมรวมปอป้อมจะงอนไม่งอนปอประยุทธ์ และปอประยุทธ์จะสู้มันต่อไปไหมหรือจะถอยยกประเทศให้พวกล้มเจ้าเข้าครองอำนาจให้ฝรั่งต่างชาติเข้ามาสวมปลอกคอคอยกระตุกเชิด ส่วนธรรมนัสนั้นนอกสมการเพราะรัฐธรรมนูญนักเลงมีว่าพูดคำไหนเป็นคำนั้นในเมื่อธรรมนัสแถลงต่อคนทั้งเมืองจะไปตั้งพรรคใหม่อีสานล้านนาแล้วเชนจะ comeback ฉะนั้นจะไปหมายมั่นขั้นตายต้องออกจากเลขาพรรคด้วยเดี๋ยวนี้มันจำเป็นอะไรนักหนาต้องตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยทำกันชนิดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบถึงขนาดนั้น พลาดครั้งนี้ริบเก้าอี้ก็เฉียบขาดตามวินัยทหารพอสาสมแล้ว ธรรมนัสอยู่พรรคคุณูปการเขาก็มีก็ให้เวลาเขาบ่มใจใคร่สำนึกบ้าง อย่าไปเค้นคั้นให้จนตรอก ให้มโนสำนึกแห่งคนนักเลงคั้นและเค้นเส้นทางเขาเอง ขงเบ้งยังปล่อยเบ้งเฮกถึงเจ็ดครั้ง สมเด็จพระนเรศวรยังทรงให้โอกาสพระราชมนูที่ฝืนคำสั่งทัพถึงสามครั้งกับธรรมนัสในชีวิตเขาเพิ่งครั้งที่หกเองมั้ง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ